มาดูกระเป๋าสตางค์ซิปคู่คล้องแขนบริเวณหนังท้องจระเข้นะคะพี่ๆค่ะและนี่ก็คือล็อตใหม่ล่าสุดที่เข้ามาก็จะมีสีน้ำเงินเข้มสีเขียวมรกตสีน้ำตาล golden tan แล้วก็สีดำค่ะสวยเรียบหรูและใช้งานดีมากเลยเริ่มต้นที่สีน้ำเงินหนังท้อง1ผืนแบบไร้รอยต่อและเป็นงานพรีเมียมค่ะขนาดกว้าง8นิ้วสูง4นิ้วครึ่งหนา2นิ้วนะคะปกติกระเป๋าสตางค์ซิปคู่เปิดราคาให้หน่อยค่ะคุณเสียค่ะ ถ้าเป็นราคาในเว็บไซต์หรือบนห้างหรือที่สนามบินที่น้องเอกเคยเห็นขั้นต่ำอยู่ที่ 6,000 ขั้นต่ำนะคะจะสตาร์ทอยู่ที่ 6,000 น้องเอ๋จัดให้ราคาพิเศษเพียงใบละ 1,390 บาทและนี่คือราชินีแห่งเครื่องหนังนะคะเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนสูงที่สุดในโลกแต่ราคาที่น้องเอ๋ขายอะค่ะลูกค้าหลายๆท่านยังบอกเลยว่าถูกกว่า PU อีกและมันไม่ได้มีตลอดไม่ใช่ว่าน้องเอ๋จะหาของได้ตลอดนะพี่ๆนะ ใบนี้คือเขมือบซับพี่ๆน้องเอ๋จะโชว์ทีละ2ใบก็แล้วกันชอบลายไหนก็เลือกได้เลยแต่ละใบอะลวดลายต้องไม่เหมือนกันนะคะถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่คือปลอมค่ะนี่คือเขมือบซับนี่คือปล้องไผ่ค่ะสวยมากเลยพี่ๆค่ะ ขนาดของสเกลก็ต้องไม่เท่ากันด้วยนะพี่ๆเวลาน้องเอ๋รีวิวจึง จำเป็นถ้าเรามีหลายใบเนี่ยเราจำเป็นจะต้องโชว์ทุกใบเลยเพื่อให้พี่ๆเห็นถึงความแตกต่าง จระเข้นะคะอายุไม่เท่ากันใช่ไหมคะมนุษย์เนี่ยมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน จระเข้ก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนกันค่ะการกินก็ไม่เท่ากันการเดินก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นลวดลายอะไรต่างๆต่อให้เป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ไม่ได้ออกมาว่ามันจะเท่ากันนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยแค่กระเป๋าสตางค์เนี่ยพี่ๆกระเป๋าซิปเดี่ยวเนี่ยราคาฟาดเข้าไปหมื่นกว่าบาทแล้วอะกระเป๋าสตางค์ซิปเดี่ยวนะราคาฟาดเข้าไปหมื่นกว่าบาทแล้วค่ะพี่ๆคะอ่ะน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน เนี่ยรุ่นเนี้ยคือลูกค้าทุกท่านเลยนะรับไปพึงพอใจและชอบและสะสมเป็นรุ่นขายดีตลอดต่อเนื่อง9ปีซ้อนที่เราขายรุ่นนี้คือต้องมีติดร้านไว้ตลอดถ้าหาได้ต้องติดร้านไว้สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมน้องเอ๋ใหม่ๆรุ่นนี้ใส่อะไรคะพี่ดูช่องนี้นะพี่ใส่แบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์20ใส่ได้เป็นแสนแล้วเวลาหยิบจับสะดวกขออภัยที่ไม่ได้ใส่เงินให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่พี่ๆจินตนาการตามน้องเอ๋นะว่าเนี่ยช่องแบ่งที่เขาใส่ตรงนี้ไว้ใส่เงินอ่ะมันดีมากๆเลยแล้วก็2ช่องนี้พี่ๆคะโทรศัพท์ book bank ตรงกลางเป็นซิปใช่ไหมคะก็เอาไว้ใส่เหรียญใช่ไหมคะ นั่นแหละพี่ๆ book bank โทรศัพท์ใส่บัตรใส่เหรียญครบจบในหนึ่งเดียวค่ะต่อไปนะคะพี่ๆคะสีเขียว สีเขียวโอ้โห ว้าวสีเขียวมรกตหนังท้องคือบริเวณที่แพงที่สุดนะคะพี่ๆค่ะแล้วพี่ๆอยากได้ใบไหนพี่ๆเลือกได้เลย เลือกเลยค่ะแล้วพี่ๆก็จะได้ใบที่ถูกใจที่สุดไปไว้ใช้งาน2ใบนี้เป็นหนังไล่ระดับค่ะสวยงามมากๆได้2เวอร์ชันในหนึ่งเดียวใช่ไหมคะไล่ระดับมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติค่ะพี่ๆค่ะจระเข้แท้ยังไงแต่ละใบมันต้องไม่เหมือนกันนะถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทมานะคะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านใน ต่อไป สีน้ำตาล Golden Tan ค่ะ สวยมากน้ำตาลทองเรียบหรูสะดุดตาเป็นอีกหนึ่งสีสุภาพนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนหาสีสุภาพแล้วก็ที่เรียบหรูแล้วสามารถใช้ได้ในช่วงนี้เนี่ยทุกสีที่น้องเอ๋วางได้ใช้ได้นะคะ ตัวน้องเอ๋เองนะคะ ก็จะสวมใส่เสื้อผ้าสีดำ ร่วมไว้อาลัยด้วยความเต็มใจให้ได้มากที่สุดแต่บางจังหวะไปนู่นมานี่ตามงานสังสรรค์ก็อาจจะมีสังสรรค์อาจจะมีบ้างที่เป็นสีสันสดใสนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็เราต้องดูตามความเหมาะสมนะต่อไป แต่ปกติน้องเอ๋ก็จะ เป็นสีดำนะคะนี่เห็นไหม นี่ค่ะสีน้ำตาลทองสีพวกนี้ก็สามารถใช้ได้ก็ขึ้นอยู่กับหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะพี่ๆหลายๆท่านก็อาจจะไม่มี อันเนี้ยมันก็มองได้หลายมุมนะคะเนี่ยค่ะสีน้ำตาลทองนะคะ สวยงามมากค่ะ ต่อไปสีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดแล้วได้มาแค่สีละ5ใบเองนะพี่ๆอันนี้คือสีที่ขายดีที่สุดค่ะสีดำเพราะว่าปกติเนี่ยสถานการณ์ปกติก็ขายดีมากๆเป็นสีที่แบบสวยเรียบหรูแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานแข็งแรงทนทานยิ่งใช้จะยิ่งเงานะคะสำหรับ กระเป๋าหนังแท้ยิ่งใช้จะยิ่งเงายิ่งสวยแล้วก็หนังจะมีความ smooth ขึ้นแล้วก็เงาขึ้น 1,390 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มน้องเอ๋มีของแถมเป็นขาจระเข้แท้ให้ทุกออเดอร์เลยนะคะพี่ๆขาความสวยความปังความเลิศความอลังการจัดหนักจัดเต็มให้ค่ะ สีดำเห็นไหมคะสวยทุกใบจริงๆพี่ๆหนังนี่คัดมาอย่างสวยหนังน่ะเป็น1แผ่น1ผืนเต็มๆนะคะพูดถึง จะบอกว่า หนัง1ผืน ต้นทุนสูงหายากราคาทั่วไปเป็นหมื่นนะคะแล้วกว่าจะได้ก็รอนานด้วยพี่ๆค่ะคุ้มมากที่สุดนะคะคุ้มกว่านี้คือวัตถุดิบอย่างอื่นน้องเอ๋ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะมีอะไรคุ้มไปกว่านี้เป็นอะไรที่แบบ ผู้คนทั่วโลกใฝ่หาแล้วอยากได้ด้วยนะหนังจระเข้แต่ไม่ใช่ทุกประเทศนะคะที่จะได้สินค้าแบบในบ้านเราที่แบบเลี้ยงจระเข้แล้วก็ผลิตอ่ะมันไม่ใช่ทุกประเทศที่จะมีอ่ะแต่ทีเนี้ยในบ้านเรามีคนเลี้ยงมีคนผลิตแล้วก็ผลิตให้ในราคาที่แบบ โอ้หลาย ๆ ใบเรียกว่าขาดทุนต่ำกว่าต้นทุนด้วยพี่ๆ ซื้อไว้คุ้มค่ะงานของคนไทยฝีมือคนไทยคุ้มแน่นอนสวยหรูไม่แพ้ชาติใดในโลก แน่นอนอยากได้สีไหนทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ